สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทที่ หก เรื่องการวัดการกระจายของข้อมูลนะคะ Measure of Variation นะคะ โดยนะคะอาจารย์เมธาพรค่ะ เนื้อหาประจำบทนี้นะคะก็จะได้แก่นะคะ พิสัยค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ความแปรปรวน แล้วก็สัมประสิทธิ์การแปรผันนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะคะ อันดับแรกเลยหลังจากที่นักศึกษาได้เรียนบทนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะ สามารถอธิบายความหมายการวัดการกระจายของข้อมูลได้ นะคะคำนวณค่าพิสัย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ความแปรปรวน แล้วก็สัมประสิทธิ์การแปรผันได้ค่ะ ค่ะนะคะ จากบทที่แล้วเนี่ยนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะคะ เราเรียนเรื่องการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง ซึ่งเป็นการหาค่ากลางที่เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดนะคะ ซึ่งการหาค่ากลางต่างๆเนี่ยเราควรจะมีการวัดการกระจายของข้อมูลควบคู่ไปด้วย เพื่อดูความน่าเชื่อถือของค่ากลางที่คำนวณได้ โดยเฉพาะค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ถ้าข้อมูลเนี่ยมีการกระจายตัวมากก็แสดงว่าค่ากลางที่เราหาไปเนี่ยนะคะ เป็นตัวแทนที่ไม่ดีของข้อมูลทั้งหมดนะคะ ลองพิจารณาจากข้อมูลทั้งสามชุดนี้นะคะ ดูจากการคำนวณค่ากลางแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยนะคะของทุกชุดเลยไม่ว่าชุดที่หนึ่ง สอง หรือสามเนี่ยนะคะก็จะมีค่าเท่ากับสิบทั้งหมด แต่ดูความแตกต่างในชุดข้อมูลนะคะ แต่ละชุดเราจะพบว่าข้อมูลชุดที่หนึ่งเนี่ยไม่มีการกระจายตัวของข้อมูลเลย เพราะว่าค่าของข้อมูลเท่ากันหมดเลย และข้อมูลชุดที่สามเนี่ยนะคะมีการกระจายตัวมากที่สุดก็คือมีตัวเลขที่ค่อนข้างแตกต่างกันมากที่สุดนะคะ ต่อมานะคะเรามาดู ประเภทของการวัดการกระจายนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกค่ะคือการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์นะคะ ใช้วัดการกระจายของข้อมูลสำหรับข้อมูลชุดใดชุดหนึ่ง ไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบการวัดการกระจายของข้อมูลต่างชุดกันได้ นะคะ ซึ่งสิ่งที่เรานิยมนะคะคำนวณก็คือพิสัยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและความแปรปรวนค่ะ ต่อไปค่ะ อีกประเภทหนึ่งก็คือการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์นะคะ เป็นการหาค่าการวัดการกระจายของข้อมูลเพื่อนำมาเปรียบเทียบของข้อมูลตั้งแต่สองชุดขึ้นไปนะคะ ซึ่งค่าที่เรานิยมคำนวณกันก็คือสัมประสิทธิ์การแปรผันค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่พูดมานี้เราจะได้เรียนกันในบทที่หกทั้งหมดค่ะ การวัดการกระจายตัวแรกที่เราจะเรียนกันก็คือพิสัยหรือว่า range นะคะ พิสัยเนี่ยเป็นการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์ที่คำนวณง่ายสุดแล้วก็แบบหยาบที่สุดนะคะ สัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือตัว R ใหญ่นะคะ ซึ่งพิสัยสามารถคำนวณได้จาก ข้อมูลที่มีค่าสูงสุดลบกับข้อมูลที่มีค่าต่ำสุด หรืออาจจะใช้สัญลักษณ์เป็น x max ลบ x min ก็ได้ค่ะ ถ้าพิสัยมีค่ามากก็แสดงว่าข้อมูลมีการกระจายมาก ถ้าพิสัยมีค่าน้อยก็แสดงว่าข้อมูลเนี่ยมีการกระจายน้อยค่ะ มาจ้าเริ่มคำนวณพิสัยกันนะคะ ดังในตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยนะคะ จงหาพิสัยของข้อมูลต่อไปนี้ดูซินะคะ ข้อมูลชุดที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มีค่าข้อมูลเป็น สิบ ทุกตัวเลยนะคะ การหาพิสัยของมันหรือว่าตัว R เนี่ยหาได้จากเอาข้อมูลสูงสุดลบข้อมูลต่ำสุดนะคะ ซึ่งเราก็จะหาได้จากเอา สิบ ลบ สิบ พิสัยของข้อมูลชุดนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ส่วนข้อมูลชุดที่สองนะคะ ค่าสูงสุดอยู่ที่ สิบสี่ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ หก เพราะฉะนั้นเรนจ์ของตัวนี้ก็คือ แปด นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อมูลชุดที่สามค่ะ ค่าข้อมูลสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ ส่วนข้อมูลต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นเรนจ์ของตัวนี้ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ นะคะ ข้อมูลชุดที่สี่ค่ะนะคะ ข้อมูลสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า และต่ำสุดอยู่ที่ สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเรนจ์ของข้อนี้คือ สามสิบห้า นั่นเองนะคะ อ่ะคำถามตอบก็คือค่าพิสัยที่คำนวณได้ในตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยนะคะ สามารถบอกได้ไหมว่าข้อมูลชุดใดมีการกระจายมากที่สุด เพราะฉะนั้นตอบได้เลยคือข้อมูลชุดที่สี่ค่ะ มาค่ะ ตัวอย่างข้อที่สองนะคะ จงหาพิสัยของข้อมูลชุดต่อไปนี้นะคะ ดูนะคะว่าข้อมูลชุดที่หนึ่งเนี่ย ข้อมูลของเราเป็น สิบห้า สิบห้า สิบหก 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 สิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบ พิสัยของข้อมูลชุดนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า นะคะ ส่วนข้อมูลชุดที่สองเนี่ยนะคะ ค่าสูงสุดของมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ต่ำสุดอยู่ที่ สอง พิสัยก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสาม แต่เมื่อเราพิจารณาในข้อมูลเนี่ยนะคะ ในชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วข้อมูลจะเกาะกลุ่มกันอยู่ที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ส่วนตัวเลขที่โดดไปคือ ห้าสิบ นะคะ ส่วนข้อมูลชุดที่สอง ส่วนใหญ่แล้วจะเกาะกลุ่มกันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า แต่มีข้อมูลที่มันไม่เหมือนเพื่อนก็คือเลขสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การหาพิสัยของข้อมูลใดๆก็ตาม ถ้ามีค่าข้อมูลที่มันผิดปกติเหมือน ห้าสิบ หรือว่าเลขสองเนี่ยเข้ามาในชุดข้อมูลของเรา มันก็จะทำให้ค่าพิสัยที่เราคำนวณได้เนี่ยนะคะ สูงกว่ากว่าความเป็นจริงที่จะได้ ซึ่งจะทำให้ค่าที่ออกมาได้เนี่ยเกิดความผิดพลาดได้นะคะ จากตัวอย่างที่หนึ่งและที่สองเนี่ยนะคะ เราสามารถสรุปลักษณะของพิสัยได้ว่า อันดับแรกเลยพิสัยเนี่ยจะต้องมีค่าเป็นบวกหรือศูนย์เท่านั้นนะคะ เป็นบวกหรือศูนย์เท่านั้น ส่วนข้อที่สองค่ะ ถ้าพิสัยนะคะมีค่าเท่ากับศูนย์แสดงว่าข้อมูลนะคะชุดนั้นเนี่ยค่ามันเท่ากันทุกตัวเลย แสดงว่าข้อมูลไม่มีการกระจาย นะคะ การหาพิสัยเนี่ยเหมาะสำหรับข้อมูลที่มีขนาดเล็กนะคะ ข้อดีของพิสัยนะคะ คำนวณได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ ข้อเสียของมันก็มีค่ะ ก็คือค่าพิสัยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับข้อมูลสองจำนวนเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้ามีค่าผิดปกติหรือว่า outlier เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เหมือนตัวอย่างที่สอง มันก็จะทำให้ค่าพิสัยของเรามีค่าสูงเกินไปค่ะ